หนุ่มเสกคนใต้นิ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมหนุ่มเสกคนใต้นี้นะครับ ก็คลิปนี้ครับหนุ่มเสกพาเพื่อนๆมาแลลูกคอกปลาช่อนกันครับ แต่แรกตั้งใจว่า จะไปหาสมุนไพรมาแลกเนื้อสรรพคุณกับเพื่อนๆครับ ก็เดินริมบ่อครับเห็นลูกคอกปลาช่อนเต็ม ก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศ มาแลลูกคอกปลาช่อน มาแลวิถีชีวิตของสัตว์น้ำครับ นี่นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆได้แลกันนะครับ ว่ามีเยอะนะครับ มีเยอะจริงๆครับ มีเป็นฝูงเลยครับ ฝูงปลาลูกคอกปลาช่อน ก็แม่มันก็อยู่แถวๆนี้แหละครับ อยู่แถวๆนี้ ถ้าว่าน้ำไม่ล้นบ่อนะครับ ปลาช่อนก็น่าจะเต็มนะครับบ่อนี้ครับ ถ้าน้ำล้นบ่อ ลูกคอกปลาช่อนก็จะไหลไปที่ต่ำกว่านะครับ ก็น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดาย ถ้าว่าน้ำล้นบ่อนะครับ นี่ถ้าเพื่อนๆได้แลกันนะครับ วันนี้บังเอิญที่มาเห็นลูกคอกปลาช่อนนะครับ ก็เลยมาแบ่งปันเป็นคลิปพิเศษให้กับเพื่อนๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆครับที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ